สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Car Info วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถที่เป็นมากกว่ารถตู้ทั่วไป รถที่เคยเป็นตำนานในอดีตและตอนนี้กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่สุดล้ำอย่าง Volkswagen Kombi ปี 2026 การกลับมาครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่การรีแบรนด์หรือปรับโฉมธรรมดา แต่เป็นการออกแบบใหม่หมดทุกมิติ โดยยังคงรักษาเอกลักษณ์ที่แฟนๆทั่วโลกรู้จักกันดีพร้อมเติมเต็มด้วยเทคโนโลยีแห่งอนาคตเพื่อให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่อย่างแท้จริง Volkswagen Kombi 2026 มาพร้อมดีไซน์ที่ยังคงกลิ่นอายของความคลาสสิกในยุค 70s แต่ถูกปรับแต่งให้เข้ากับยุคสมัย เส้นสายภายนอกของรถดูโค้งมนและนุ่มนวล ไฟหน้าทรงกลมอันเป็นเอกลักษณ์ยังคงอยู่ แต่ถูกอัปเกรดให้เป็นแบบ LED Matrix ที่สว่างคมชัดและปรับความสว่างได้อัตโนมัติตามสภาพถนน กระจังหน้าแบบเรียบหรูโลโก้ VW ขนาดใหญ่โดดเด่นที่กลางรถฝากระโปรงหน้ายกสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อรองรับการจัดวางของระบบไฟฟ้าใหม่ ขณะที่ไฟท้ายทรงแนวนอนแบบ LED ก็เพิ่มความทันสมัยได้อย่างลงตัว ภายในห้องโดยสารคือสิ่งที่สร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่ได้สัมผัส พื้นที่กว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้มากถึง 7 คนในความสบายสูงสุดเบาะนั่งแถวที่ 2 และ 3 สามารถปรับเอน พับหรือถอดออกได้ทั้งหมดเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย พื้นห้องโดยสารเป็นแบบเรียบไม่มีเนินเกียร์ทำให้เคลื่อนไหวภายในรถได้สะดวก ไม่ว่าจะใช้งานแบบรถครอบครัวหรือเปลี่ยนเป็นรถบ้านสำหรับทริปเดินทางไกล ก็สามารถปรับได้อย่างอิสระ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมจอแสดงผลขนาด 12 นิ้วแบบ Fully Digital บอกข้อมูลต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนตั้งแต่ความเร็ว ระยะทางแบตเตอรี่ไปจนถึงระบบช่วยขับขี่จอกลางแบบทัชสกรีนขนาด 15 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีระบบนำทาง GPS แบบเรียลไทม์ระบบสั่งงานด้วยเสียงที่รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบ และยังมีระบบควบคุมสภาพอากาศแยกอุณหภูมิซ้ายขวา เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารทุกที่นั่ง Volkswagen Kombi ใหม่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบ โดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 220 แรงม้าให้แรงบิด 350 นิวตันเมตร ทำให้อัตราเร่งดีเยี่ยมและไม่มีเสียงรบกวนจากเครื่องยนต์แบบเดิม แบตเตอรี่ความจุ 77 กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึง 450 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง รองรับการชาร์จเร็วแบบ DC Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก 10%ถึง 80%ได้ภายใน 30 นาที ทำให้สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกลได้อย่างไม่มีข้อจำกัด ช่วงล่างของคอมบี้ปี 2026 ได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคง ระบบกันสะเทือนแบบอิสระทั้ง 4 ล้อทำให้การเข้าโค้งและการขับบนถนนที่ขรุขระยังคงให้ความรู้สึกสบาย ไม่กระแทกแรงการบังคับเลี้ยวแม่นยำมากขึ้นด้วยระบบพวงมาลัยไฟฟ้าและระบบช่วยควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ เหมาะสำหรับทั้งมือใหม่และคนที่ต้องการความมั่นใจสูงสุดขณะขับขี่ ระบบความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ ซึ่งติดตั้งมาให้อย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยควบคุมความเร็วแบบ Adaptive Cruise Control ระบบรักษาช่องทางการเดินรถ และระบบช่วยจอดรถแบบ 360 องศาพร้อมกล้องรอบคันและเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุทุกทิศทาง ผู้ขับจึงสามารถจอดรถในที่แคบหรือพื้นที่จำกัดได้อย่างง่ายดายและปลอดภัย ความพิเศษอีกอย่างของ Kombi รุ่นนี้คือสามารถเลือกซื้อรุ่นที่รองรับการใช้งานแบบแคมปิ้งได้ ซึ่งมาพร้อมอุปกรณ์อย่างชุดครัวพกพา เตียงพับได้โต๊ะเก็บซ่อนได้ และหลังคาที่สามารถยกขึ้นเพื่อเพิ่มพื้นที่ยืนหรือพื้นที่นอนเพิ่มเติมได้อีกระดับ สายเดินทางระยะไกลหรือคนที่ชอบเที่ยวธรรมชาติจะต้องหลงรักคุณสมบัตินี้อย่างแน่นอน ในด้านการออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อม Volkswagen ได้นำวัสดุรีไซเคิลเข้ามาใช้ในการตกแต่งภายในมากถึง 80%ไม่ว่าจะเป็นผ้าเบาะจากขวดพลาสติกรีไซเคิล วัสดุพลาสติกในแผงประตูหรือแม้แต่ฉนวนกันเสียงที่ทำจากเส้นใยพืช ลดการปล่อยคาร์บอนในกระบวนการผลิตและทำให้ Kombi คันนี้กลายเป็นรถที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง การควบคุมระบบต่างๆ ภายในรถเป็นแบบดิจิทัลเกือบทั้งหมด โดยไม่มีคันเกียร์แบบเดิมอีกต่อไป ใช้เพียงปุ่มควบคุมระบบขับเคลื่อนที่อยู่บนแผงคอนโซลกลาง พร้อมกับหน้าจอควบคุมอัจฉริยะที่สามารถเชื่อมต่อกับมือถือของคุณแบบเรียลไทม์ ยังมีระบบจดจำผู้ใช้งานที่จะปรับตำแหน่งเบาะ อุณหภูมิพวงมาลัยและแม้แต่แสงไฟภายในตามโปรไฟล์ผู้ใช้แต่ละคนโดยอัตโนมัติ Volkswagen Kombi ปี 2026 ยังมาพร้อมรุ่นพิเศษชื่อว่า California Edition ที่เพิ่มฟีเจอร์พิเศษสำหรับคนรักแคมปิ้ง ไม่ว่าจะเป็นเต็นท์พับได้ติดหลังคา ถังน้ำสะอาดระบบกรองน้ำในตัวแผงโซลาร์เซลล์ติดหลังคา และระบบควบคุมพลังงานภายในที่สามารถอยู่ได้หลายวันโดยไม่ต้องชาร์จไฟจากภายนอก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ชอบการใช้ชีวิตอิสระนอกเมืองหรือใกล้ชิดธรรมชาติ ราคาจำหน่ายเริ่มต้นในยุโรปอยู่ที่ประมาณ 2.5 ล้านบาท และหากนำเข้าไทยราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.5 ถึง 4 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยี ความปลอดภัยและการเป็นรถไฟฟ้า 100%ที่พร้อมใช้งานได้ทันทีในชีวิตประจำวัน กระแสตอบรับในยุโรปและอเมริกาค่อนข้างดีเยี่ยม โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่เคยมีความทรงจำกับ Kombi รุ่นเก่าหลายคนรู้สึกว่ารุ่นใหม่นี้สามารถนำความรู้สึกแบบวันวานกลับมาได้อีกครั้ง แต่ในรูปแบบที่ทันสมัยและสะดวกสบายยิ่งกว่าเดิม ในขณะเดียวกันก็ได้รับความนิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่กำลังมองหารถไฟฟ้าสำหรับครอบครัวหรือการท่องเที่ยวที่สามารถใช้งานได้หลายรูปแบบ Volkswagen Kombi ปี 2026 จึงไม่ใช่เพียงแค่การ return ของรถตู้ในตำนานเท่านั้น แต่ยังเป็นการรวมเอาความทรงจำความล้ำหน้า และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมาไว้ในรถคันเดียว รถที่สามารถตอบโจทย์ทั้งการใช้งานประจำวัน การเดินทางระยะไกลหรือแม้แต่การเป็นบ้านเคลื่อนที่ในทริปสุดสัปดาห์ หากคุณกำลังมองหารถที่สามารถทำได้ทุกอย่าง ทั้งพาครอบครัวเที่ยวใช้ทำงาน หรือแม้แต่เปลี่ยนเป็นรถบ้านเพื่อหลบหนีจากความวุ่นวายของเมืองใหญ่ Volkswagen Kombi 2026 คันนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณรอมานาน แล้วคุณล่ะคิดยังไงกับรถตู้ในตำนานที่กลับมาในรูปแบบไฟฟ้าล้ำอนาคต คอมเมนต์บอกเราไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง New Car Info เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ที่น่าสนใจจากทั่วโลก ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ